สวัสดีครับสวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีประเทศลาวและหลวงปู่ทวดประสิทธิใชัยแสงจำหนึามสาครั้งที่7วันที่16บหพฤศจิกายนสองพันหาร้อยหเริ่มกันเลยครับบัดนี้เป็นครั้งที่7ตรงกับวันที่16 พฤศจิกายน2568ข้าพระเจ้านายประสิทธิชัยแสงแจมขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระขวัมปติเทราจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรุ่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดจนทั้งคูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพ คุณพรรัตนไตครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กรวาเวสุอัตตาคัฉัญตุเทวตาสัทธรรมมังมูนีราชาสะสุนันตุสักโมกาทางัง สักเคกาเมจรุปเปสิดิสิขาละตัดเถจันตะลิเควิมาเนทีเปรตเถจคาเมตารุวะนาคาหานีเคหาวัตุมะหิเคเต,เตพุมมาจย,ยันตุเทวาชลาทลาวิสมยยะขะขันทัปนคา,าตินทันตาสันติเกยังมุนีวาราจันังสาทูโมสุนันโตธรรมสวุวกราคารอุอายมพันตาธรรมสวุวรราคารอุอายมพันตาธรรมสวุวกราคารุอายมพันตาโบสวรณามการสิทธิคาถา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวาตโตรหาโสรสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควาตโตรหาโสสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจะกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจะวะเชนะโสตุเมหโหตุสัพพะทานัตถิเมสารังอัญญธัมโมเมสารังวรังเอเตนะสัจจะวะเชนะโสตุเมหโหตุสัพพะทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรัง เอเตนสจจะสจาวเชนะโสตุเมหโหตุสัพพธาบทสวดมหาการุนิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุนิโกนาโถอัธายะสัพพปานินังปูเลตวาปารมีสัปปาปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนสจจะสจาวชเชนะมาหโหตุสัพพุปัตถวามหาการุนิโกนาโถหิตายะสัมพาปาณินัง ปูเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหากาโรณิโกนาโถสุขายะสัมภะปานินางปูเรตวาปรมีสัพพาปัตโตพรมโพธิมุตตะมังเอเทนะสัจวเชนะมาโหนตุสัมพุปัตถวา บสวดมหาสมัยสูตรเอวามสุตตังเอกังสมัยยังภควาวสักเกสุวิหรติกาปิเลาวัตุสมิงมหาวเนีมหาตาพิคุสังเคนัสทิปัจมัตเตหิพิคุสัตเตหิสัปเเหวะอหันเตหิทัสสหิจโรกัตตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติปักขาวตังทัศนายะพิโุสังกัจจะอัคขโคจตุนังสุทาวาสกายนิการังเทวานังเอตะทัโหสิอายังโขภควาสักเกสุ วิหารติกะปิเลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิขุสังเขนสัตจิงปจมัตเตหิพิขุสัตเตหิสัพเพหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติะระวันตังทัสนายะพิขุสังกัจจะยนุลนะมยมปิเยนะภคะวาเทนุปสังกเมยามะอุปสังกามิตวาภโะโตสันตเกปัญจเกคาถาภาเสยามติอัคโคตาเทวตาเสยะทะปินามะปรวาปุริโสสัมมิชิตังวาภาหังภาษาเลยะ ภาษาลิตังว่าปาหังสัมิเชยะเอวะมีวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตะหิตาภควโตปุระโตปุตระหังสุอาคโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทจวาเอกะมันตังอัตถังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาตมาคาตาอาคตัมหะอีมังธรรมะสมยังทักขิตายวะอปราชิตะักสังคติ อาคโขปราเทวตาผุโตสันติเกอีกมังคาถังอบาสิตะระพิกวสมาทหังสุจิตังอัตโนโอุชุกะมกังสุสารถีวะเนตานิขะเหตวาอิทิยานิลักขันติปันทิตาติอาคโขปราเทวตาพูโตสันติเกอีกมังคาถังอบาสิเจตวาขีลรังเชตวาปรีคังอินทะขีลรังโอหัจมณีชาเตจรรติสุทาวิมาราจขุมปตาสุทสันตาสุสุนาคาติอาคโขปราเทวตาพุโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิ เอเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตคามิสันติอปายะภูมิปะหายะมนุสังเตหังเทวกายังปริปุเรสันติติอโคพะกวาพิขุอมัเตศิเยปุเยนะพิเวสาสาสสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายะพิขุสังกัจเยปิเตพิเวอะหิสงอจิตามันทานังหันโตสัมมาสัมพุนตาเตสัมปิภะขวันตานังเอตะเปริวะเยวะเทวตาสันนิปติตาอะหิสงเสรยยะทาปปิไมหังเอตาะหิเยปิเตพิเวภาวิสันติ อนาคตะมันทานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะโคนตานงเอตักมะเยวะเทวตาสานิปติตาพระวิสันติเสยยทปิมหังเอตรลหิอาจิคิตสามิพิฆเวเทวกายนานังนามานิาเวเวเกนนาานิตติยิสามิพิฆเวเทว,เว,วกายนานังนามานิเทลิสสามิพิฆเวเทวกายานังนามานิตังโซนาทะสาตกังมนสิกโรถะภาสิสามิติเอวังพันเตติโคเตพิขุเพราะวะ่าโตบัญจะโสสงเพราะว่าเอตะอัะท้โอจะ สีโลกะมนุษย์กสามิยะถาภุมมาตาทัสิตาเยสิตาสิริขพลังบาหิตตาสามาหิตาปุถุสีหาวัสลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอธาตมัสสาสุทธาวิปัสสนวิมาลาพิโยบจัตเตยัตวาวเนกปิละวัทเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสานีระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเตจัตตปะมกรงสุตวาพุทธะสัสนังเตยสัมปตระหุยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตะมะัโขงสหสังอสะสตลิง สตังเอเกหาสานังอมนุสานะทัตมัะสูงอัปเปเกนันตมัะขงทีสาสัพพะพุทธะอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะักขิตตวานะจักุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาเนาีละเตเทวะกายอาอภิกันตาเต,ว,าาตาวิธานาถะิคโยเยโวหังจิตยิสามิขิราหิอนุปุกโสสัตตาสหัสสาะเว,วขาปุมากะปิละวัฒวะอิทิมนโตชิติมันโตนะอันโตเยสันติโนมุทัมมนาอภิกรมุภิคุณังสัมมิติงวะนัง ชาสหาสายะมวตายขานานตะวัน <sh> <sh> ิโนอิทิมัโตชิติมโตนาโตยะสสิโนโมทมาอิกมงพืวนางสางวนังสตาคิราติสหัสายขานานตะวันิโนอิทิมโตชิติมโตวนาโตยะสันสิโนโมทนะอภิกมงพินางสามีงว่านังอิเจเตสะศาสหัสายขานานตตะวนิโนอิทิมโตชิติมโตวนานโตยสันสิโนโมทามนะอภิกมงพิวนนางสาวมีจิงว่านั่ง เวสามิตาปัญจสตายาขานะนานาตะวัน,นินโนอิทิมโตชุติมันโตนาอันโตยะส,สันสีโนมธรรมนาอภิกุมพิโกนังสม,มิติงวะนังก <c oughs> ุมพิโรราชาคหิโกเวปุรสนิเวสนังพิยาย,ยนังสตัสหัสสังยะาขาันังปยิรุปปสสสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปะคะสาม,มิติงวะนังปุริมจัติสังราชาทัตตะโถปัสสสติกันทัพพันนงอธิปติมหาราชายะสันสีโส พุทธปิตัสสะพหะโวอินทมานามหาปาราอิทิมันโตชิติมันโตวณัตโตยะสันสีโนมัทมนนาอภิกรมุภิคุณังสามิติงวนังทักขีนั้นจะที่สังราชาวิรุณโหตัมปาษาสติอุพัฏฐนังอธิปติมหาราชายะสันสีโสพุทธปิตัสสะพหะโวอินทมานามหาปาราอิทิมันโตชิติมันโตวณัตโตยะสันสีโนมัทมนนาอภิกรมุภิคุณังสามิติงวนัง ปฉิมัจจาที่สังราชาวิรุฬปโคประสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันสีโสพุทธปิต ja ัสสะภะโวอินทมานามหพาราอิทิมโตชุติมันโตอนาโตยสันสีโนมมทัมนาอภิกมุงพิคุณังสามิติงวะนังอุตตรัจจะที่สังราชากูเวโรตับประสาสติยักคานังอธิปติมหาราชายสันสีโสพุทธปิตัสสะภะโวอินทมานามัพาราอิทิมโตชุติมโตอนาโตยสันสีโนโมทัมนาอภิกมุงพิคุณังสามิติงวะนัง โพลิมะที่สั่งทัตตาระโถทักขิเนนัวิรุณหักโกปชิเมนัวิรุณปะโขกุเวโลอุตลังที่สั่งจัดตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรที่สาทันทนรมนาอัตังสุวเนกปิลาวัถเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิกาสทามายากุเกนตุเวเกนตุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกามะเสถโถจักกินนุมันโุนิมันถุจับประทานาโตโอปมันโยจะกเทวสุโตจัมันตลิจิตเตเสโนจักกันทัพโพนารโลราชาชโนสัพโ อาคูมนจะสีโคเจวะติมพโรสุรยิยวัจะสาเอเตจันเยจาราชโนคันทัพพาสหาราชุพิโมทามานาอาภิกรมงพิคุณนางสาม,มิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสลาสหัตตจิกากัมพลัสตลาอาคูปยาคาสหายาติพิยามุนาทัตารัฐจะาอาคูนาคายาสันสิโนเอราวันโมหานาโคสสปกาสม,มิติงวนัง เยนาคาราเชสหาัสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธิจักขุเวหายสาเตวนะมัชาปัตตาจิตตาสุปนัอิติเตสานามังอาภยันตทานาคราชานามสิสุปันนโตเขมมกาสิพุโตสันถาหิวะจ่าหิวยันตานาคาสบันนาธรณะมะกังสุพุทธังจิตาวชิระหัดเถนะสมุทังอสุราสิตาปัตตโรวสวัสติอิทิมาโตยะสนสโนการักัญชามหาพิสมะอสุราทานะิวหัสาเวปจจิติสุจิติจะ ปะหาราโทนโมจีสหสัตตจักรลิปุตตานังสัพเพเวโรจนายมกาสนาหิตวะผลิงเสนังราหุปัตโมุปาขะมงสมโยธานิพันตันเตภิกขุนังสัมมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขะมงวโรนาโรนาเทวะสมโจยะสสะสหะเมตตากนังกายิกาอาคูเทวายะสันสินุทัศเตทัตตากายาสเปนานัตตะวนิโนอิที่มันโตชติมันโตอนโตัวยะสันสินุโมทัมมนาอภิกมงภิกขุนังสัมมิติงวะนัง เวทูจะเทวา bana, สหา r i จะอัสมาจเตวเยมาจันท LIKE, ันสูปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรกิตาสุญญาสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตานาขัตตานิปุรกิตวะอาคูมันทวาราหกาวสุนังวสโวเสธโสักโกปาคะปุธิโสะัเสเตธาธากายาตเพนานัตตะวนิโนอิทิมโตชิติมโตนาอนโตยสันสิโนวัฒมนาอภิกรมพิกกนังสามิเทิงวะนั่งอัฐาคูสหภูเทวาชาลามคิริขาลวะอริตกาจะโรชาจ อุมมาปุพานิพัสิโนโรนาสหาธรรม,มาอัจ,จุตตาจ,จะอเนชกาโสรลยะลุจิลาอาหูอาหูวัสเวสิโนทัศเตทัตธากายาตเปนานตัตตะวน,นิโนอิทิมันโตชิติมันโตวะนตันตโตยสัสสิโนโมทัมนาภิกขมุภิกขุนังสัมปิทิวะนังสัมมานามหาสัมมานุสสามนุสสุตตมา,า,าคิทาปทุสิกาอาหูอาหูมโนปทุสิกาอะถาคูหะริโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาหูเทวายัสสินโน ทัาสเตท้าทากายาตเปนานัตตะวนนิโนอิทิมนโตชิติมันโตนาอุโตยสันสิโนมาทมนาอภิกมุงพิกุณังสัมมิติงวนังสุกากรุมหาลุนาอาคูเวคานัสสาสหะโอทาตะไหหาปโมุขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามันตาหาลักชามิสกาจยสันสิโนทาน่ายังอาคาปชนโนโยติสาพะวิสติทัาสเตท้าทากายาตเปนานัตตะวนนิโนอิทิมนโตชิติมันโตนาอุโตยสันสิโนมาทมนาอภิกมุงพิกุณังสัมมิติงวนัง เขมียาดุสิตายามากันทกาเจยสันจิโนสัมปิตกาลามาเสรฐาโชติมนาจะอัตวานิมาลติโนอาคูอาาโคบรเลนิมิตาทัสเตทัธากายาตเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตนะโตยะสัจิโนมัทวนาภิกมุงภิกขนาสัพพิทิงวนังสัตเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตะวานิโนนามันวเยนะอคันจุงยจันเยสัทิสาสหปวุตชาติมักขีลังโอขะทินนัมนาสวังทัเขโมกขะตลังนาคัง กันทังวะอาสิตาติตังสุพามาปรมัตโตจัปปุตตาอิทิมาโตสหะสันนากุมารโอติโสจัโสุปคัสมิติเะนังสหัสสะพัมมะโรกันังมหาพมาพิติตติอุปปัโนสิติมันโตพิสมากายโยยสันสิโสท้าเสถาอิสระอาคูปัญเจกะสวัตติโนเตสัจจะมัชะโตอาคาหะริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสะพัมมะเกมะระเสนาอาภิกามิปัสสะกันหาสัมมัธิยังเอตะกันหาถะปัตตะลักเคนะปัตตะมัตุโว สามัญตาปริวัลย์ม่ามวบุเชษฐ์กจินังอิติตัตถะมหาเสนกันหาเสนังอภัยไยอปานินาตารมหัจจกสัลังกตวานะเพลวังยะถาปวุสโกเมโธธนะยันโตสาวิชโกตถาโสปัจจุทาวติสังขุโตอจยังวเสตันจะตสพังอภิญยยาวะวักขิตวานะจักุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารเนลเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะเกควโว ไจะอัตตะปะมากรงสุตวะพุทธศาสนางวิตาราเคหิปะการมงเนสังโรมปิจะยงสเพวชิตะสังฆามาพอาติตายสันสีโนโมทันติสหะปุเตหิสาวกกาเตชะเนสุตติบทสวดจุลละชัยยะปะลกรนโมเมพุทธเตชะสารตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปะีเทวานารายะปรมะเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะ จตุโรกาคัมพีลักกาสมุธาภูตงคังคาจะพัมมะสะพัม,มะชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทาทิอุทาท,ทีนทีนาทีชัยยะชัยยะฆาคนละตนละนิสัยนิไลสายเศนะเนรุราชัยยะพาลนะละชีชัยยะชัยยะคัมพีละโสภีนาเคธนาคปีปีศาจจะภูตะกกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธนะมุขชาชัยยะชัยยะวะลุนนะมุขะสาตาชัยยะชัยยะจำปาณินาคะอุระคันทกชัยยะชัยยะคัชฉะคนะตุรงสุกะระผู้ชงศีหะพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวะุนนะมุขยาตาชิตะชิตะ เนาลีปุณะสุทธินรารดีชัยยะชัยยะโสขาโสขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสัตตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชรัยาพระวัคเญชัยยะชัยยะวรุณนยักเญชัยยะชัยยะลักขเสโสระพุชเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชชัยยชัยยะปทวิงสัพพังชยชยะอรหันตา ปัญเจกะพุทธสาวังชัยะชัยยะมะหสุโรหะโลหะลินเทวาชัยะชัยะพมมาสักโขชัยยะชัยะนาโควิรุณหะโกวิรวุณปัโขจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตยโยจะปุเวโลวะรุนโนปิจะอักขิวายโยจะปายชนหอขุมารโรทตตารัตถะโกอัฐาระสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอัธโย ิสีโนสาวกาสัพพชายะรามโมพระวันตุเตชัยยะธรรมโมจัสังโคจะทะสปาโรจัชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีพระวันตุเตเอิตนะพุทธเตเชนะของตุเตชัยยะมังคะลังชัยโยปิพุทธะสิลิมาโตอายังมาราสะจัปปาปิมาโตปราชโยอุคโคสยามโพธิมาเคโมทิตาชัยยะตถาภัมมะขณาเหสีโนชัยยะพุทธะ สิลิมาโตอายังมรสะจัปปาปิมาโตปาราชโยโอโคสะยมโพธิมาเคปโมทิตาชยตถาอินทะคนาเมหิสโนชโยปิพุทธะสิริมโตอายังมรสะจัปปาปิมาโตปาราชโยโอโคสะยมโพธิมาเคปะโทโมทิตาชยะตาเทวคนาเมหิสโนชโยปิพุทธะสิริมโตอายังมรสะ จ,จะปาปิมาโตปราชโยโอโคสยามโพธิมาเกปโมทิตาชัยยะตถาสุปนนคนามเิสีโนชัยโยปิพุทธะสิริมาโตอายังมาราสัจะปาปิมาโตปราชโยโอโคสยามโพธิมาเกปโมทิตาชัยยะตถานาคคนามเฮสีโนชัยโยปิพุทธะสิริมาโตอายังมาราสัจะปาปิมาโตปราชโยโอโคสยามโพธิมาเกปโมทิตาชัยยะตถาสพภมคนามเหสีโนชะ ยันโตโพธิยามูเรศยานางนั้นทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปาละชิตะปัลลังเกศีเสปทะวิโขคะเลอภิเสเกสัมภะพุทธานังอับคับปันโตปะโมทติสุนักขัดตังสุมังคลังสุป,ปะพาตังสุหุติตังสุขาโนสาม,มุทัโตจะสุยถัง พม,มจาริสุปทัทคีนังกายกรรม,มังวาจากรรมมังปทัทคีนังปทัทคีนังมโนกรรม,มังป,น,ป,น,ปนิิเตปัทคีนาปัทคีนิกัตตวานะละพันธเตปทัทคีเนเตอัฏฐลัทธสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอะโลคาสุขิตาหนทะสหสัมเพหิยาติภิสุนันตนตโหนโตเยเทวาอัสมิงฐานีอธิคตาอีิคายุกาสธาหนตุ โสกิตาโหตุสัพพธาลักขันโตสัพพสัตตานังลักขันโตชินะสาสนังยากาจิปันทะนาเตสังสัพเพปุเรนตตมาโลลักถายุตตะกาเลปวัสสันโตวัสสันวัสสาวราหกาโลคาจุปัทถวาเตสังนิวาเลตุจะสัพพธากายาสุขขังจิตตะสุขขังอะรักันตุยะถาระหัง โบสวดธรรมนิยมสุตังเอวามสุตังเอกังสมายังพระควาสาวัติยังวิหรติเฉตะวเนะน,ะนากับินทิกัสสะอารเมตตะโขพระควาพิกุอมันเตสิพิกโวพระทันเตติเต,ตพิกุพระวาโตปัญจโสโสโมพรวัเอตตะท้าโวจะอุปปาทาวาพิกาเวตถาคตานังอนุปปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมมัททิ ตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจตังตถาคตโอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏถเปติวิวรติวิภะชาติอุต,ตานีกรโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ิตตวสาาตุธรรมทิตาธรมนิยมตาสัพเพสังฆราทุกข,ขาติตังตถาคโตอภวิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิต,าชตวาอภาิสเมตวาอาจิขต,ต,ติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิรวติอิภะชติอุตานิการติสัพเพสังฆราทุกข,ขาติ อุปปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปปัฏฐาวาตถาคตานังทิตาวะสาทาโตธรรมทิตตตาธรรมนิยามตาสาัเพธรรมะอนันตติตังตถาคโตอภิสัมพุช,ชติอภิสมิติอภิสัมพุช,ชิตวาอภิสม,มิตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐะเปติวิรลติวิภัชติอุตตานิกรติสัเพธรรมะอนันตติ พิทมโวจพะพักขาวาวัตตะมะนาเตภิกขุปะกวรวโตภาสิตังอภินันทุนติบทสวดพัทเทกรตะคาถาอัตตังนานวาคะเมยะนับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวง์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตามปะหินันต,งตงังอัปปตาันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปจ,จุปันนั้นจะโยธรรมังตัฐาตัถาวิปัสติอสังหีลังอสังกปังตังวิถานนุบรูหะเยบุกผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงี้ยไม่ก่อนแขนเขาควรพอกคุณอากาศเช่นนั้นไว้อาชเชวะกิจจะมาตับปังโกจัญญาวรหนังสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้มีใครจะรู้ความตายแม้พวกนี้ นะฮีโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตตะตมะตันทิตังตังเวพัเทกรตัตโตติสันโตอาจิเขต,ตเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวแรียกผู้มีความเพียนอยู่เช่นนี้ไม่เก็ด้านทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวคปัจจจเวคณนะสัพเพส,าาจจสังขาอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมะลา,านังความตายเป็นของยั่งยืนอวัดส,สังมายามลิตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะละปริโยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอริยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาลานางเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอ,อจิหลังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปัาสจาวิญญาณฉุดโถอันเขาทิ้งเสียอทิเสสติจากนอนทับปัท,ทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงคาลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันตะลังหาประโยชน์มิได้ น,นิจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออปปาะทะวะยะธรรม,มโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอปปัชิต,ตาวานิรุจชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปะสะโมสุขโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กำลังตายอยู่มะลิงสุจะมาลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตาเทวะห่างมาลิศสามิเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทีเมเอถะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดแม่ตายังกินจิยังกินติสุสะลังกามังสัมเพหิพระเตหิกะตังปุญ,ญงโนอนุโมทันโตสุนันตโคนโตเยเทว,วาอัศมิงถาเนอาธิขตาทีคา,ายุกาสัทธาโหตสุขิตาโตทุกขาปามุจันโต มาตาปิตาสุขิตาหอนตุทุกขาปามุตจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหอนตตทุกขาปามุตจันตุสัพเพอาญาติกาสุขิตาหอนตตทุกขาปามุตจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาหอนตตทุกขาปามุตจันตุสัพเพอริยยุปัชายสุขิตาหอนตตทุกขาปามุตจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาหอนตตทุกขาปามุตจันตุสัพเพเทวัน สุข,ขิตาหอุโตทุกข,ขาปมุจจนโตสัพเพสามาตินังสมิชัตตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพทธิสัตโตอคันติมายะอภิกพระขวานะโมโพทธิสัตโตอคันติมายะอติพระขาวานะโมโพทธิสัตโตอคันติมายะอะอิติพระขาวา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาทสินีสุเปคาเลโพธิคาเลตาหิงตาหิงตาธรรมทาเน,นนะพะวันตุโชิตาสดจิงกรโรเตทะวิหารมันทะเลเถราจมัชานวากาจะพิกโวสาลามิกาทานาปฏิอุปัสกาคามาเจเทสานิามาจิาาาจอิสลาสัปานะภูตาสุขิตาพะวันตุเตชาลาพุชาเยปิจัตถะสัมภาวาสังเสทชาตาทะโอจะปปาปติกานินยานิกังธรรม,มวังปฏิจเตสัมเพปิทุกสะกัรลันตุสังขยา ธาตุจีลังสตังธโมธัมมัทธาจะปุขคาราสังโฆหตุสมะโควะอัตายะจิหิตายะจะอัมเหละกขตุสตัมโมสัมเพปิธรมมจาริโนวัตจิงตามปาปุเนยามะธรรมีอริยปะเวทิเตปัสสนาหตุสัมเพปิปานิโนพุทธะสัสสเนสัมมาตาลังพระเวชันโตตกาเลเทโวปะวัตสตุวัตจิงภาวายะสตานังสามิตังเมตตเมทะนิงมาตาปิตาจะ อัตตชังนิจังลักขติปุตตะกังเอวังธรรมเมนระราชาโนปะชังลัคขันตุสัพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจานิทุกขาพยาปตาเจานิพยาโสกปัตตาเจานิโสกายของตุสัมเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมิสัมปตังบุญยะสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทัตันโตสัทายะส,สีลังลักขันโตสัปพทาภาวนาพิรตาโหตุขจันโตเทวตาขตาสูมังคะะคาถาโหตุสัพพาาะะังสุมังคะลังลักขันโตสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสูมังคะลังลักขันโตสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคะลังลักขันโตสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตาลัง สัพเพุทธาพระปัตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพปโสหนึ่งสัพเพุทธาพระปัตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพปะโสสองสัพเพุทธาพระปัตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพปโสสามสัพเพุทธาพระปัตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพปะโสสี่สัพเพพุทธาพระปัตาปัญเจก นันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพปะโสห้าสัเพพุทธาพระปตาปัญเจกานันจะยังพลังอหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพปะโสหกสัเพพุทธาพระปตาปัญเจกานันจะยังพลังอหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัปโสเจ็ดสัเพพุทธาพระปตาปัญเจกานันจะยังพลังอาหานตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพปะโสแปดสัเพพุทธาพระปตาปัญเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัปโสเก้า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ขอข้าพเจ้าขอน้อมก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเิริกิจพระบรมราชนีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคารายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัมภสิทธิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่าปลอดภัยจากทุกโรคศกภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสุจริตมั่งคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอ ย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปถูกวัตถุมงคลพระปิต,ตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมทั้งวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่สามสิ่งอมเตได้จับทางขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิธ์อวานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทิาขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ